พามาตลาดสดศาลายานะคะ นี่ซื้อพริกนะเหมาพริกไปเลย <laughs> เอาไปฝากข้างบ้านด้วยมะนาวนะคะมะนาว พริก โอ้โหนี่ค่ะ สดสดทั้งนั้นเลยนะ ตลาดศาลายาเนี่ยเขาจะเอามาจาก เวลาเช้าๆเนี่ยเขาจะเอามา เขาจะนั่งพ่อค้าแม่ค้าชาวสวนเขาจะนั่งรถไฟมา เขาก็จะเอามาลงตรงชานชาลาที่ศาลายานะ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ซื้อมาขายต่ออีกทีหนึ่งที่ตลาดสดศาลายา นี่นะคะแต่ใหญ่มาก ใหญ่มากๆนะคะ นี่ก็มองเห็นว่า ตลาดสดก็ใหญ่มาก มีทั้งปลาแดดเดียวนะคะ ปลาแดดเดียว ปลาสลิดตัวใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปด้วยปลาสลิดมันมีทั้งผักสดมีทั้งมะนาว ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยเป็นเผือกนะคะเป็นเผือก พวกผักสดก็มีเยอะแยะปลาทู มีปลาทูใหญ่ด้วยนะปลาทูใหญ่ปลาทูใหญ่ มีผักสดผักสด มีฟักทอง เดี๋ยวเราก็จะซื้อไป <laughs> สมัยก่อนนี่มาอยู่ สมัยก่อนนี่มีบ้านอยู่แถวพุทธมณฑลสาย 4นะคะ ตลาดนี้ยังไม่มีนะคะ ตลาดนี้ยังไม่เกิด เมื่อก่อนนี่ก็จะมาซื้อของที่เขาเอามาจาก ชาวสวนเขาก็จะเอามา เอาลงจากรถไฟ อย่างเงี้ยนะคะ
เลือกเลยจ้าดูก่อนได้เลยจ้า
ตอนนี้โอ้โฮเป็นอะไรที่ ผักชี ต้นหอม ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปมากมายนะคะ พวกกระเทียม พวกหอม เยอะแยะไปหมดเลย กล้วย ฝรั่ง กล้วย อะไรหลายอย่างนะ สับปะรด ด้านหน้าก็จะเป็นดอกไม้สดนะคะ อาจจะมีขายพวงมาลัย ดอกไม้สด ส้มโอ สายน้ำผึ้ง มีทุเรียน มีมะม่วง ทางนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้ ใส่ตะกร้าได้นะคะ ใส่ตะกร้าเป็นของขวัญได้นะคะ จัดเป็นของขวัญได้ สดๆทั้งนั้นเลย โอ้โฮ แอปเปิล NV นะ ลูกละเท่าไรลูก